มาสำรวจดวงชะตาชาวกรกฎในเดือนมีนาคม สำหรับผู้ที่ฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในช่วง 15 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคมก็รับฟังได้เช่นกัน หากชอบฟังเรื่องราวการพยากรณ์ เรื่องราวผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ 59 วาสนาชะตาชีวิตของชาวกรกฎในเดือนนี้ ดูเหมือนว่าจะมีทั้งเรื่องราวที่อยากจะได้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส การเปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่รอคอย รวมทั้งยังมีเรื่องราวที่จบลง การเปลี่ยนแปลงปะปนอยู่หลายสิ่งในชีวิตช่วงนี้ ดาวหลายดวงของชาวกรกฎไปรวมตัวอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญก้าวหน้า ความหวัง เรื่องราวใหม่ๆ ทำให้ชาวกรกฎอาจมีโอกาสริเริ่มสิ่งใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ความชอบ เรื่องราวทางการงาน เรื่องราวเปลี่ยนแปลงในครอบครัว หรือที่อยู่อาศัย ในขณะที่ดาวอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในภพเรือนเรื่องเก่า การจบวาระ การแก้ไขปัญหา รายจ่ายต่างๆ ทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้ ถือว่ามีกิจกรรมในหลายรูปแบบที่จะต้องตัดสินใจ ชีวิตประจำวัน การงาน ความรับผิดชอบของชาวกรกฎในช่วงนี้ อาจเป็นช่วงที่มักมีชีวิตอยู่กับตัวเอง มีภารกิจที่ต้องทุ่มเท การหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ มักชอบความสงบ อยู่เงียบๆ หรือพบปะผู้คนตามความจำเป็น ไม่ค่อยอยากออกสังคมมากนัก เนื่องจากรู้สึกวุ่นวาย และไม่ค่อยอยากเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใคร อย่างไรก็ตาม ชาวกรกฎมีดาวรับผลที่มีกำลังแรงในเดือนมีนาคม จึงเป็นเหตุให้ชาวกรกฎได้เงิน ได้ทอง หรือใช้บ้าน ใช้รถ ที่อยู่อาศัย ทำมาหากินได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่ได้มาจากการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เลือกสวนไร่นา ที่ดิน บ้านเช่า ใครที่ไม่มีกิจการประเภทนี้ คุณก็อาจจะได้โชคลาภจากเรื่องของอาหารการกิน อยู่ๆก็มีคนนึกถึงเอาข้าวของมาฝาก อยากได้สิ่งใดก็อาจมีมาได้เอง โดยบางครั้งก็ไม่คาดคิด ด้วยเรื่องบังเอิญ เช่นของที่อยากได้ลดราคาพอดี ซื้อข้าวของมักจะได้ของแถม หรือได้ของดีราคาถูก เป็นช่วงที่เรื่องราวทางลาภผลของชาวกรกฎมักเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับที่อยู่อาศัย บางท่านรู้สึกสบายใจดี หรืออยู่ติดบ้านมากขึ้น ชาวกรกฎช่วงนี้ วาสนาจะถูกชะตากับคนต่างวัยเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนที่ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าจะมีคนให้ความเมตตา เอ็นดู ก่อเกิดเสน่ห์นิยมแบบแปลกๆ ทำให้ช่วงนี้ก่อเกิดผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือการเกื้อกูลที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สำหรับเรื่องราวทางเงินเงินทองทองของชาวกรกฎ เดือนนี้ถือว่ารายจ่ายจะค่อนข้างมาก เนื่องจากดาวไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภพเรือนเรื่องข้าวของที่มักเสียหาย เป็นช่วงเวลาที่หลายสิ่งมาหมดในช่วงนี้พอดี ไม่ว่าจะเป็นหมดอายุต่อสัญญา การซื้อหยูกยา แก๊สหมด ข้าวของหมดพอดี ทำให้ชาวกรกฎต้องใช้จ่ายเงินหลายๆอย่างในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่ชาวกรกฎก็มีลาภผลมาเติมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่ไม่คาดคิด ลาภผลเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่เรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลทางการเงิน หากต้องการหยิบยืม ชาวกรกฎในเดือนนี้ก็มักมีที่พึ่งพา สำหรับสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดในเดือนนี้ เนื่องจากดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพเรือนความคิด ชาวกรกฎ จะมีความคิดที่ฟุ้งซ่าน คิดมาก บางครั้งวิตกกังวล เรื่องไม่เป็นเรื่อง วิตกกังวลถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง บางครั้งคิดย้อนไปในอดีต ทำให้ชาวกรกฎ บางครั้งรู้สึกจิตตก รู้สึกไม่สมหวัง มาจากความคิดที่จินตนาการขึ้นมาเอง เป็นช่วงที่ดาวรับผลก็อยู่ในภพเรือนเรื่องความคิด หากชาวกรกฎมุ่งคิดไปในเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งสติมีสมาธิกับเรื่องราวที่กำลังสนใจ คิดทุกอย่างไปในแง่มุมบวก เราต้องมีอนาคต มีความหวัง สิ่งที่เรากำลังแก้ไขปัญหาจะต้องผ่านพ้นไปได้ จะทำให้ชาวกรกฎสมหวังดังตั้งใจ ชาวกรกฎอาจมีลาภผลจากเรื่องความฝัน เรื่องความคิด เรื่องจินตนาการ ดังนั้นหากเราเอาสมองไปคิดเรื่องราวที่เป็นเชิงลบ จะทำให้ขัดลาภตัวเอง สำหรับเรื่องราวทางสุขภาพของชาวกรกฎในเดือนนี้ ต้องรับประทานน้ำเปล่าเยอะๆ งดรับประทานอาหารที่เป็นลักษณะการทอด เพราะจะร้อนในได้ง่าย ชาวกรกฎเป็นอะไรช่วงนี้ต้องรีบรักษา เพราะถือว่าจะเป็นช่วงที่เกิดการอักเสบลุกลามง่าย ระมัดระวังหยิบจับข้าวของร้อนๆ ระมัดระวังฟืนไฟในบ้าน เป็นช่วงเดือนที่ชาวกรกฎ อาจพบปะเชิงสังคมได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบุญ งานบวช งานมงคลต่างๆ หรือมักติดต่อกับญาติธรรมกัลยาณมิตร เฉพาะกลุ่ม เป็นช่วงที่ชาวกรกฎ อาจมีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัว การเอาใจช่วยบุตรหลาน ความเจริญก้าวหน้าบางอย่างของคนในบ้านในครัวเรือน แต่ชาวกรกฎ ต้องอดทนอดกลั้น โดยเฉพาะเรื่องราวของคำพูด เพราะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับฟังคำพูดจากคนรอบตัวที่ไม่ค่อยถูกหูเท่าไหร่นัก บางครั้งอยู่ดีๆ ก็ได้ยินคำพูดเชิงสบประมาท คำพูดใส่ร้ายป้ายสี ทำดีไม่ได้ดี คำพูดดูถูก ก็อย่าไปถือโทษใส่อารมณ์ เพราะเป็นช่วงที่ดาวคู่ศัตรู จะส่งผลให้ชาวกรกฎเกิดความขุ่นมัว และก็ขัดลาภอีกเช่นกัน โดยสรุปเดือนมีนาคม สิ่งที่ชาวกรกฎควรทำก็คือทำใจ ทำใจให้ปล่อยวาง ทำใจให้สบาย อย่าไปยึดถือเรื่องราวของคนอื่น หรือคำพูดที่ไม่ดีเข้ามา เงินทองเดือนนี้มีรายจ่ายเยอะ จ่ายยิบย่อย จ่ายหลายสิ่ง แต่ก็จะมีลาภผลที่ทยอยเข้ามาเติมด้วยเช่นกัน รวมทั้งเรื่องราวทางอัธยาศัยไมตรี คนนิยมชมชอบก็ยังพอมีอยู่ ขอให้ชาวกรกฎโชคดีทุกท่าน แล้วพบกันได้ใหม่ กับดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ